ผึ้งขาลายจ้ะ
จูมงามแฮงครับ
จูมใหญ่เลยเนาะ กำลังงามจ้ะ
ผึ้งขาลายก็มีแต่จูมงามเนาะ
จูมใหญ่แฮงจ้ะ
จูมหนึ่งครับ สามจูมครับ
แต่ดอกจูมจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ขมิ้นครับ
ดอกงามแฮงพี่น้อง ท้องเพิ่นเป็นเหลืองๆแนวนี้เนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ และก็เอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง พาเข้าป่าเลาะหาเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้า ไปดูไปชมกันจ้า สิหมานกันบ่ ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันพฤหัสวันที่ 26 ตุลาคม ปี พ.ศ. 2566 ครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลเลิงคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเลาะหาเก็บเห็ดคือเก่าครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังกันแหน่ครับ ไปครับ
เนาะ มาพ้อเห็ดถ่านน้อยจ้ะพี่น้อง
แดงหนาแดงฉ่ำครับ
สองดอกจ้ะ กำลังงามเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดหน้าหวานจ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นแข็งดีแฮงจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
พี่น้อง ดอกเพิ่น
กลมคุรุอยู่ครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง
ผึ้งขาลายครับ สองจูมครับ จูมหนึ่งครับ
แดงหนาจ้ะ
ดอกจูมเพิ่นครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ
จูมงามแฮงครับ
จูมใหญ่เลยเนาะ
แดงหนาครับ
กำลังงามจ้ะ
ผึ้งขาลายก็มีแต่จูมงามเนาะ
จูมใหญ่แฮงจ้ะ
สองจูมครับ จูมหนึ่งครับ
เกิดเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้ง แต่หากบ่หลายเนาะ คันเว้นมื้อไว้ก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ
สามจูมครับ
แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ ดอกกำลังจูมเลยเนาะ
จูมหนึ่งครับ
แต่ดอกจูมจ้ะพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง ขาเพิ่นเดี่ยวเนาะ
จูมหนึ่งครับ
จูมใหญ่ๆเลยจ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ
แดงหนาจ้ะ ดอกจูมเพิ่นจ้ะ ฮ่มนี้หลายดอกเติบจ้ะพี่น้อง แดงหนาจ้ะ จนที่แนมบ่เห็น
จูมหนึ่งครับ
ดอกจูมเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ผึ้งขมิ้นครับ
ดอกงามแฮงพี่น้อง ท้องเพิ่นเป็นเหลืองๆแนวนี้เนาะ
เห็ดรังเขียวครับ
ดอกตูมจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ ขาวดินจ้ะ ดอกแข็งแฮงจ้ะ
ผึ้งเขาครับ
ดอกงามมัน จูมงามแฮงจ้ะ เกิดบ่หลายเนาะ ขาลายจ้ะ ดอกงามไหมเนาะ
เห็ดมื้อนี้ก็เป็นสีห่างๆ ครับพี่น้อง พ้อห่างๆ ครับ เห็นห่างๆ หม่องละดอกสองดอกครับ เมื่อวานนี้ยังเห็นแหน่ครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ได้จนเต็มตาครับ มื้อนี้คือสิบ่เต็มครับพี่น้อง สวยแล้วครับ สวยมา อยู่ในป่าก็ฮ้อนเอาครับพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็เมื่อยครับ เห็ดก็บ่เห็นครับ เห็ดก็เห็นห่างๆ คือสิได้ออกเมือครับพี่น้อง เลาะแถวนำมื้อนี้ก็สิออกเมือครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่จ้ะพี่น้อง ได้เลยเคิ่งตามาอยู่จ้ะ ได้หลายเติบอยู่เนาะ เพราะว่าเห็ดก็ห่างๆ แล้วจ้ะพี่น้อง มื้อวานเฮาหาไปก็ได้เต็มตาจ้ะ มื้อนี้มาก็เลยห่างๆ จ้ะ ก็ได้เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งขาวก็ได้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งเขมิ้น เห็ดหลังเขียว ก็สิเป็นเห็ดแดงนา แล้วก็เป็นเห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ก็มีแต่ดอกจุ่มๆ เลยจ้ะ เห็ดผึ้งก็ได้แต่ดอกจุ่มๆ พุ้นเด้อเนาะ ดอกงามอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็เกิดห่างๆ แล้วจ้ะ ดินก็แห้ง แห้งแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ มื้อวานส้ม มื้อนี้แห้งจ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่เนาะ
จ้า
ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ได้หลายเติบครับ ได้เลยเคิ่งอยู่ครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้ได้จนเต็มตาครับเมื่อวาน เห็ดก็ออกบ่หลายเนาะสาวก้อย แต่ก็ออกใหม่ออกอยู่เรื่อยๆ ครับ เห็ดเผิ้ง มื้อนี้ก็สิได้เป็นเห็ดแดงนาเนาะสาวก้อย เห็ดแดงนา เห็ดหลังเขียวครับ เห็ดแดงนาก็ได้หลายเติบครับพี่น้อง ได้หลายดอกอยู่เนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ 26 ตุลาคม ปี พ.ศ. 2566 ครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลเลียงข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ